ลองจินตนาการดูสิ ในงานแต่งงานสุดหรูที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงไฟระยิบระยับ จู่ๆอดีตภรรยาของเจ้าบ่าวกลับก้าวเข้ามา พร้อมกับเด็กน้อยห้าคนที่หน้าตาเหมือนเขาอย่างกับแกะ แขกทั้งห้องอ้าปากค้าง เสียงซุบซิบดังระงม และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คือความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายปีกำลังถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เศรษฐีหนุ่มยืนอยู่กลางงานแต่งงานสุดหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมระย้าเหนือศีรษะ เสียงไวโอลินบรรเลงก้องกังวานทั่วห้องจัดเลี้ยง แขกผู้มีเกียรติต่างยิ้มแย้มด้วยเครื่องแต่งกายหรูหรา เขาเชิดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ในใจเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่สมบูรณ์แบบ งานแต่งงานของเขากับหญิงสาวที่ทุกคนต่างอิจฉา ประตูทางเข้าค่อยๆเปิดออก เสียงซุบซิบดังแผ่วในหมู่แขก สายตาทุกคู่หันไปจับจ้องที่ร่างหนึ่งที่ก้าวเข้ามา อดีตภรรยาของเขา สวมชุดเรียบง่ายแต่ดวงตากลับแน่วแน่ ใบหน้าของเธอไม่สะทกสะท้านต่อบรรยากาศหรูหรารอบตัว สิ่งที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างไม่ใช่เพียงการปรากฏตัวของเธอ แต่คือเด็กห้าคนที่เดินตามหลัง แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความสง่างามและความไร้เดียงสา เด็กทั้งห้าคนหันหน้าไปทางเศรษฐีหนุ่ม แววตาบริสุทธิ์เหมือนสะท้อนกระจก จมูกโหนกแก้มรอยยิ้ม ทุกเสี้ยวส่วนเหมือนถูกคัดลอกออกมาจากเขาเอง เสียงหัวเราะของแขกค่อยๆแปรเปลี่ยน บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ บางคนสบตากันอย่างสับสน หัวใจเศรษฐีหนุ่มเต้นแรง เสียงก้องในอกดังยิ่งกว่าดนตรีที่บรรเลง อากาศรอบกายเหมือนหนาวเย็นเฉียบในพริบตา เขาพยายามขยับริมฝีปาก แต่ถ้อยคำกลับไม่ยอมเล็ดลอดออกมา สายตาของเขาไม่อาจละจากใบหน้าเด็กน้อยทั้งห้า อดีตภรรยายืนสงบ รอยยิ้มจางบนริมฝีปาก เธอไม่พูดสักคำ แต่ความเงียบนั้นกลับดังสถานไปทั่วทั้งงานแขกในงานเริ่มกระซิบกระซาบ เสียงเบาเหมือนลมพัดแต่แทรกซึมไปทุกมุมห้อง บางคนจ้องเขม็งที่เศรษฐีหนุ่ม บางคนหันไปมองเจ้าสาวที่ยืนเคียงข้างอย่างสับสน เจ้าสาวตัวแข็งทื่อ ดวงตาสั่นไหวเหมือนเปลวเทียนกลางพายุ มือที่เคยกุมแน่นเริ่มสั่นไหวจนเศรษฐีรู้สึกได้ เหงื่อเย็นผุดบนหน้าผากของเขา แม้อากาศภายในห้องถูกปรับให้อบอุ่นพอดี เสียงไวโอลินที่ยังเล่นต่อกลับกลายเป็นเสียงหนวกหู ทุกจังหวะเหมือนกรีดลงกลางหัวใจ เด็กน้อยคนหนึ่งเดินก้าวออกมา ยกคางขึ้นมองเศรษฐีด้วยแววตาใสซื่อ ริมฝีปากเล็กขยับเรียกคำที่ทุกคนได้ยินชัดเจน พ่อ เสียงนั้นดังก้องกังวานไปทั่วทั้งห้องจัดเลี้ยง เวลาหยุดนิ่งชั่วขณะ เศรษฐีเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอก ทุกสายตารวมตัวกันพุ่งเข้าใส่เขาเพียงคนเดียว มือเขาเกร็งจนเส้นเลือดปูด ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศหายไปจากห้อง ความจริงที่เขาเก็บซ่อนมานานถูกเปิดเผยต่อหน้าผู้คนนับร้อย อดีตภรรยายังคงนิ่ง แววตาเธอสงบแต่แฝงความแข็งกร้าว เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะเสียงเรียกคำนั้นเพียงคำเดียว ได้ทำลายกำแพงทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาจนสิ้นเสียงกระซิบดังระงมเหมือนคลื่นซัด แขกบางคนยกแก้วไวน์ค้างกลางอากาศ บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ สายตาทุกคู่ยังตรึงอยู่กับเศรษฐี เจ้าสาวค่อยๆถอยหลัง สีหน้าซีดเผือดราวกับเลือดไหลออกจากร่าง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เศรษฐีหันไปมองอดีตภรรยา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ในดวงตาของเธอไม่มีน้ำตา มีเพียงแววแน่วแน่ที่ทำให้เขาไม่อาจยืนอย่างมั่นคงได้อีก เด็กน้อยทั้งห้ายืนเรียงกัน ดวงตาทุกคู่สะท้อนภาพเดียวกัน ภาพของเขาเองในวัยเยาว์ ชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงหัวใจเขาดังก้องแข่งกับเสียงซุบซิบรอบห้อง ลมหายใจสั้นและหนัก ความอับอายคืบคลานเข้ามาเหมือนเงามืด กดทับร่างเขาให้จมดิ่งลงทุกวินาที อดีตภรรยาก้าวมาข้างหน้า เธอหยุดเพียงไม่กี่ก้าวจากเขา สายตาคมกริบตอกลงในดวงตาเศรษฐี บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบราวกับโลกหยุดหมุนเสียงลมหายใจของเศรษฐีดังชัดเจนในความเงียบ แขนขาแข็งเกร็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขาพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอกลับแห้งผาก อดีตภรรยายืนตรงหน้าด้วยท่าทีสงบ เธอสูดลมหายใจลึก แววตาไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย ก่อนเปล่งเสียงชัดเจนก้องกังวาน เด็กทุกคนคือสายเลือดของคุณ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางห้อง แขกบางคนอุทานเสียงดัง บางคนหันไปมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก เจ้าสาวชะงักเหมือนถูกแทงด้วยมีด ร่างสั่นสะท้านดวงตาเบิกกว้าง เธอหันไปมองเศรษฐีด้วยความสิ้นศรัทธา เด็กน้อยทั้งห้าไม่เข้าใจบรรยากาศตึงเครียด พวกเขาเพียงยืนเคียงข้างกัน ยิ้มใสซื่อราวกับกำลังรอการยอมรับ เสียงหัวใจเศรษฐีเต้นกระหน่ำ เขารู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไปทั้งหมด ทุกก้าวที่เคยมั่นคงบัดนี้กลับสั่นไหวไร้ที่ยืน เขาพยายามจะพูด ริมฝีปากขยับแต่เสียงกลับไม่ออก เพียงแค่ความว่างเปล่าปกคลุมทั่วอก แขกทั้งห้องจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว สายตาหนักอึ้งเหมือนหินนับร้อยก้อนทับถม บีบให้เขาแทบหายใจไม่ออกริมฝีปากของเศรษฐีสั่นไหว เสียงแหบพร่าหลุดออกมาเบาเหมือนคนกระซิบ ไม่ไม่จริง แขกบางคนขมวดคิ้ว บางคนหัวเราะเย้ยหยัน ความสง่างามที่เขาเคยภูมิใจถูกฉีกออกทีละชิ้น เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่แผ่นหลังชนเข้ากับโต๊ะจัดเลี้ยง แก้วไวน์หล่นแตกดังสนั่น เสียงนั้นยิ่งตอกย้ำความน่าอับอาย เด็กน้อยคนโตยื่นมือออกมา น้ำเสียงใสซื่อดังชัดเจน พ่อทำไมไม่พูดกับเราเลย คำถามนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางอก หัวใจเศรษฐีถูกบีบแน่นจนแทบระเบิด เขาสูดหายใจแรง พยายามเปล่งเสียงปฏิเสธอีกครั้ง แต่สายตาของแขกทุกคู่ รวมถึงสายตาใสบริสุทธิ์ของเด็กๆ กำลังบีบเขาให้จมอยู่ในความจริง ที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป บรรยากาศภายในงานหนักอึ้ง เสียงดนตรีหยุดลงอย่างไร้การบอกกล่าว เงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นสะท้อนในอกของทุกคน สายตาของแขกทั้งห้องถาโถมเข้ามา เหมือนคลื่นหนักที่โหมกระหน่ำไม่หยุด ความเงียบอึดอัดกลายเป็นแรงกดดันที่บีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ชายวัยกลางคนผู้เป็นเพื่อนเก่าเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว นี่ใช่ลูกของคุณจริงหรือไม่ คำถามนั้นทำให้บรรยากาศขึงตึงยิ่งกว่าเดิม สายตาของทุกคนพุ่งตรงมาที่เศรษฐี ไม่มีทางหลบไม่มีทางซ่อน เขาเม้มริมฝีปากจนเลือดซึม เหงื่อไหลลงขมับราวกับฝนตก หัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนกลองศึก ทันใดนั้นอดีตภรรยาก้าวขึ้นมาอีกก้าว เธอเงยหน้ามองรอบห้อง น้ำเสียงสงบแต่หนักแน่น ใช่พวกเขาคือลูกแท้ๆของเขา เสียงซุบซิบดังระเบิดขึ้นในทันที แขกหลายคนเบิกตากว้าง บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกตะลึง ทุกสายตาที่เคยมองเศรษฐีด้วยความนับถือ บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความดูแคลน เจ้าสาวยืนแข็งเหมือนรูปปั้น น้ำตาคลอในดวงตา เธอหันไปสบตาเศรษฐี ราวกับต้องการคำตอบที่เขาไม่เคยเตรียมไว้เสียงฮือฮากลายเป็นโห่ร้อง แขกบางคนลุกขึ้นชี้หน้าเศรษฐี คำพูดแข็งกร้าวดังสะท้อนทั่วห้อง หลอกลวง ไม่อายหรืออย่างไร บรรยากาศเปลี่ยนจากงานฉลองเป็นสนามพิพากษา เก้าอี้หลายตัวถูกผลักจนล้ม เสียงแก้วแตกกระทบพื้นดังต่อเนื่อง กลิ่นไวน์กระคลุ้งปนไปกับความตึงเครียด เศรษฐีหน้าเผือดซีด เขามองไปรอบตัวเห็นเพียงสายตาดูหมิ่น ทุกก้าวที่ถอยหลังเหมือนถูกดันให้จนมุม หัวใจเขาเหมือนถูกบีบจนแทบขาด เจ้าสาวยกมือปิดหน้า เสียงสะอื้นสั่นสะท้านออกมาจากลำคอ ชุดแต่งงานสีขาวที่เคยงดงาม กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการหลอกลวงและความอับอาย เศรษฐีทรุดตัวลงช้าๆ เข่ากระแทกพื้นเสียงดัง แรงสะเทือนแล่นขึ้นกระดูก เสียงรอบห้องเงียบลงทันที เขาก้มหน้าลงต่ำ ไม่กล้ามองใคร เพราะทุกสายตาคือคมมีดที่กำลังกรีดเขาอย่างโหดร้าย อดีตภรรยายืนมองอยู่ตรงหน้า เธอไม่พูดไม่ต้องอธิบายใดๆ เพียงการปรากฏตัวของเธอและลูกทั้งห้า ก็ได้ทำลายกำแพงที่เขาสร้างไว้จนพังราบสิ้นเสียงหายใจหนักดังลอดออกมาจากอกเศรษฐี เขานั่งคุกเข่ากับพื้นเย็นเฉียบ เหงื่อเม็ดโตไหลลงมาผสมกับหยดน้ำตาที่เขาไม่อาจกลั้น ริมฝีปากเขาขยับ เสียงสั่นพร่าเล็ดลอดออกมา ใช่ทั้งหมดคือความจริง คำสารภาพนั้นทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะท้าน แขกบางคนอุทานเสียงดัง บางคนหัวเราะเย้ยหยัน เสียงกระซิบกลายเป็นเกลียวคลื่นแห่งความเดือดดาล เศรษฐีเงยหน้าขึ้น แววตาแดงก่ำสั่นไหว เขามองไปที่ลูกทั้งห้า ความไร้เดียงสาในดวงตาของพวกเขาแทงทะลุหัวใจจนแทบแตกสลาย เจ้าสาวถอยหลังอย่างหมดแรง เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น ช่อดอกไม้ในมือร่วงหล่นกระจายบนพื้น กลีบสีขาวเปื้อนคราบไวน์แดงราวกับเลือด อดีตภรรยายืนสงบนิ่ง แต่ในแววตาแฝงไว้ด้วยความแค้นที่สะสมมานาน เธอเอ่ยเสียงหนักแน่น นี่คือสิ่งที่คุณเลือกจะซ่อนเร้นมาตลอด เสียงรอบห้องเริ่มกดดันยิ่งขึ้น แขกหลายคนตะโกนด่าประณาม บรรยากาศเหมือนศาลสาธารณะที่ทุกคำคือการพิพากษา เศรษฐีทรุดลงต่ำกว่าเดิม มือสั่นไหวกดกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เขารู้ว่าหนีไปทางใดก็ไม่มีทางรอดอดีตภรรยาก้าวออกมาช้าๆ เธอหันมองไปรอบห้องก่อนสบตาแขกทุกคน น้ำเสียงเรียบแต่กรีดลึกเข้าไปถึงใจ หลายปีที่ผ่านมาฉันถูกทอดทิ้งไว้กับลูกทั้งห้า เขาเลือกหนีไปมีชีวิตใหม่ ในขณะที่ฉันต้องต่อสู้กับความลำบากเพียงลำพัง เสียงซุบซิบดังระลอกใหม่ แขกบางคนเบิกตากว้าง บางคนพยักหน้าเหมือนเข้าใจความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย เศรษฐีกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ดวงตาแดงฉานเหมือนถูกไฟเผา แต่ไร้เรี่ยวแรงที่จะโต้แย้ง อดีตภรรยาเดินเข้าไปใกล้เด็กๆ เธอวางมือบนไหล่พวกเขา น้ำเสียงสั่นแต่หนักแน่น ลูกๆเติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยมีพ่ออยู่เคียงข้าง ไม่เคยมีใครถามว่าเจ็บป่วยหรือหิวโหย ทุกคืนที่ร้องไห้ฉันคือคนเดียวที่ปลอบพวกเขา เด็กคนเล็กยกมือจับชายกระโปรงแม่ แววตาใสซื่อหันไปทางเศรษฐี คำถามสั้นๆดังออกมาชัดเจน พ่อทำไมทิ้งเราไป เสียงนั้นเหมือนค้อนเหล็กกระแทกกลางอกเศรษฐี เขาสะอื้นออกมาอย่างไม่อาจกลั้น ร่างสั่นสะท้านน้ำตาไหลพรากไม่หยุด แขกทั้งห้องจับตามอง ความเงียบปกคลุมราวกับทุกคนรอฟังคำตอบจากปากเขาเองเศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆน้ำตาไหลรินจนแก้มเปียกชุ่ม เสียงขาดห้วงดังลอดออกมา ฉันผิดเอง แขกบางคนลุกพรวดขึ้น เสียงประณามดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง คนเช่นนี้ไม่คู่ควรกับคำว่าสามีหรือพ่อ หลอกลวงผู้หญิงหลอกลวงพวกเรา กลิ่นไวน์ที่หกคละคลุ้งปนกับบรรยากาศอึดอัด แสงไฟระยิบระยับเหนือศีรษะกลับดูแสบตาจนแทบทนไม่ได้ เศรษฐีหอบหายใจแรงเหมือนจะขาดใจ เขาพยายามเอื้อมมือไปทางลูกๆแต่เด็กทั้งห้าขยับถอยหลังโดยมีแม่ยืนขวาง ความเย็นชาที่ได้รับทำให้เขาสั่นสะท้านยิ่งกว่าเปลวไฟเผา เสียงฝีเท้าดังจากมุมห้อง แขกผู้ใหญ่คนหนึ่งเดินออกมา น้ำเสียงหนักแน่นราวกับพิพากษา ต่อจากนี้ไม่มีใครในที่นี้ยอมรับคุณอีก คำพูดนั้นดังก้องเหมือนค้องตัดสิน เศรษฐีหน้าถอดสีร่างแทบทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง ความมืดในใจโถมเข้ามาอย่างไร้ทางหนี เขารู้แล้วว่าชีวิตที่สร้างขึ้นมา กำลังแตกสลายต่อหน้าผู้คนทั้งหมดเศรษฐีหอบหายใจถี่ ดวงตาแดงก่ำมองรอบห้องที่เต็มไปด้วยสายตาเกลียดชัง เขาสะอื้นจนเสียงขาดห้วง ร่างสั่นเหมือนถูกแรงมองของทุกคนบีบคั้นจนหายใจไม่ออก เขาตะโกนออกมาสุดเสียง ใช่ฉันคือคนเลว ฉันเคยทอดทิ้งพวกเขาไป ฉันเห็นแก่ตัวเลือกเงินเลือกชื่อเสียง แล้วปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องทนทุกข์เพียงลำพัง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แขกหลายคนยกมือขึ้นอย่างไม่เชื่อหู เจ้าสาวทรุดนั่งลงกับเก้าอี้ น้ำตาไหลอาบแก้มร่างสั่นสะท้านไม่หยุด เศรษฐีก้มหน้ากับพื้น ฝ่ามือกดแน่นเหมือนจะฝังตัวเองลงไปให้หายจากโลก เสียงสะอื้นสลับกับเสียงโห่ประณามรอบตัว บรรยากาศหนักหน่วงเหมือนพายุที่ไม่มีทางสงบ อดีตภรรยายืนเฉย แต่ในแววตาเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความชนะ เธอเอ่ยเสียงเรียบ นี่คือความจริงที่เขาเลือกซ่อน แต่วันนี้ทุกคนได้ยินจากปากเขาเองแล้ว เด็กน้อยทั้งห้ายืนชิดกัน เงียบงันแต่สายตาที่มองพ่อเต็มไปด้วยความสับสน หนึ่งในนั้นเอ่ยถามเสียงสั่น แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป คำถามนั้นเหมือนประโยคพิพากษาขั้นสุดท้าย เสียงในห้องเงียบสนิทอีกครั้ง ทุกคนรอฟังว่าคำตอบจากปากเศรษฐีจะเป็นเช่นไร เศรษฐีเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด เสียงสั่นเครือดังลอดออกมา พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้ว หากย้อนเวลากลับได้พ่อจะไม่ทอดทิ้งพวกเจ้า ได้โปรดให้พ่อสักโอกาส เสียงนั้นสั่นสะท้านไปทั่วห้อง แขกบางคนส่ายหน้าอย่างดูแคลน บางคนหัวเราะเย้ยหยันเหมือนเห็นความพ่ายแพ้สิ้นเชิง อดีตภรรยาจ้องเขา แววตาเย็นเยียบเหมือนเหล็กกล้า โอกาสนั้นคุณเคยมี แต่คุณเลือกทิ้งมันไปเอง เด็กน้อยทั้งห้ามองหน้ากัน ความเงียบกดทับจนหัวใจสั่นสะท้าน แววตาแต่ละคู่เต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความสับสน ทันใดนั้นแขกผู้ใหญ่ที่นั่งหัวโต๊ะลุกขึ้น เสียงเข้มดังก้อง คุณจะร้องขอโทษต่อหน้าทุกคนไม่พอ คุณต้องรับผิดชอบ ต่อผู้หญิงที่คุณทอดทิ้ง ต่อเด็กทั้งห้าที่คุณปฏิเสธมาตลอด บรรยากาศกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง สายตาทุกคู่จับจ้องที่เศรษฐี เหมือนโลกทั้งใบบังคับให้เขาเลือกคำตอบในวินาทีนี้เศรษฐีตัวสั่น เขามองไปรอบห้องเห็นแต่สายตาแข็งกร้าว ไม่มีมุมใดให้ซ่อนตัว ริมฝีปากแห้งผากพยายามขยับ เสียงแผ่วพร่าหลุดออกมา ฉะฉันจะรับผิดชอบ ฉันจะทำทุกอย่างที่ควรทำ แขกบางคนตะโกนเร่ง สัญญาต่อหน้าพวกเราที่นี่ เสียงประสานกันดังขึ้นราวกับกำแพงกดทับ เศรษฐีเงยหน้าช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้มจนมองเห็นประกายไฟสะท้อน เขากัดฟันแน่นก่อนเปล่งเสียงดังลั่น ฉันสัญญา ฉันจะยอมรับลูกทั้งห้าเป็นสายเลือดของฉัน ฉันจะชดใช้ทุกสิ่งที่ทำผิด ต่อหน้าทุกคนที่นี่ เสียงก้องสะท้อนทั่วห้อง แขกหลายคนพยักหน้า แต่สีหน้าเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความสมเพชอดีตภรรยายืนมองเขา แววตานั้นไม่ได้อ่อนโยน มีเพียงความเย็นชาปนกับบาดแผลลึกที่ไม่เคยหาย เด็กๆยังคงยืนเงียบ หนึ่งในนั้นยกมือขึ้นถามเสียงเบา แล้วพ่อจะอยู่กับพวกเราจริงๆใช่ไหม คำถามนั้นทำให้หัวใจเศรษฐีสั่นสะเทือน แขกทั้งห้องจับจ้องรอคำตอบ ความเงียบกดทับอีกครั้งเหมือนโลกหยุดหมุนเศรษฐีหอบหายใจแรง ดวงตาสั่นไหวน้ำตาเอ่อจนพร่ามัว เขายกมือสั่นๆเอื้อมไปทางลูกๆพ่อจะอยู่กับพวกเจ้า พ่อจะไม่หนีไปอีกแล้ว ต่อให้ต้องสละทุกสิ่งพ่อก็ยอม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แขกบางคนมองด้วยแววสงสาร แต่ส่วนใหญ่ยังคงส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อถือ อดีตภรรยาก้าวเข้ามาขวาง เธอสบตาเขาตรงๆน้ำเสียงคมกริบเย็นเยียบ คุณพูดได้แต่ใครจะรับประกันว่าเป็นความจริง คุณเคยสาบานมากี่ครั้ง แล้วคุณก็เลือกหันหลังทุกครั้ง เสียงในห้องเงียบกริบ บรรยากาศเหมือนถูกหยุดไว้กลางอากาศ ทุกคนรอฟังว่าเขาจะตอบอย่างไร เศรษฐีตัวแข็ง ริมฝีปากสั่นไหว เขาพยายามพูดแต่ไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมา เด็กๆมองเขา แววตาใสบริสุทธิ์สะท้อนเพียงความลังเล ความเงียบนี้หนักยิ่งกว่าคำประณามใดๆทันใดนั้นเด็กชายคนโตที่ยืนเงียบมาตลอด ก้าวออกมาข้างหน้า ใบหน้าแดงก่ำน้ำตาคลอเบ้า เสียงสั่นแต่ดังชัดเจน พ่อไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น พ่อไม่เคยอยู่กับพวกเรา ไม่เคยกอดไม่เคยปลอบ พ่อมีแต่ชื่อแต่ไม่มีหัวใจ เสียงนั้นดังสถานไปทั่วห้อง แขกหลายคนอ้าปากค้าง บางคนยกมือขึ้นกุมอกเพราะความเจ็บปวดที่สะท้อนจากถ้อยคำ เศรษฐีสะดุ้งเหมือนถูกฟาดด้วยค้อน เขาสั่นสะท้านน้ำตาไหลพราก มือที่เอื้อมไปค้างกลางอากาศค่อยๆร่วงตกลง เด็กชายก้าวเข้าใกล้ ดวงตาเปล่งประกายด้วยความโกรธและความเสียใจ เรารอพ่อมานานแค่ไหนรู้ไหม ทุกวันทุกคืนเราฝันว่าจะมีพ่อเดินเข้ามาหา แต่ความจริงพ่อไม่เคยมา ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง ทุกคนจับจ้องราวกับถูกตรึงด้วยถ้อยคำของเด็ก เศรษฐีทรุดตัวลงต่ำกว่าเดิม เสียงสะอื้นดังออกมาอย่างไร้การควบคุม อดีตภรรยายืนมองนิ่ง แววตาแข็งกร้าวแต่ลึกลงไปแฝงด้วยแผลใจที่ยังไม่หาย บรรยากาศรอบตัวแน่นขนัดด้วยแรงกดดัน ทุกคนรู้ว่าความจริงยังไม่สิ้นสุด ยังมีสิ่งที่รอถูกเปิดเผยออกมาต่อหน้าผู้คนเสียงสะอื้นของเศรษฐียังคงดังสะท้อน แต่ในห้องจัดเลี้ยงไม่มีใครส่งมือเข้ามาช่วย มีเพียงสายตาเย็นชาและคำกระซิบที่แหลมคมเหมือนคมมีด อดีตภรรยาหันมามองลูกๆ เธอก้มลงกอดพวกเขาไว้แน่น เสียงอ่อนโยนดังขึ้น เราไม่ต้องการใครอีกแล้ว เรามีครอบครัวอยู่ตรงนี้ เด็กๆซบหน้าลงบนอ้อมแขนของแม่ เสียงสะอื้นเบาบางกลายเป็นความอบอุ่นที่โอบล้อมกันเอง แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนประกายตาของพวกเขา เป็นประกายแห่งความเข้มแข็งและการเริ่มต้นใหม่ เศรษฐียังคงคุกเข่า มือสั่นไหวคว้าความว่างเปล่า ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขารู้แล้วว่าไม่มีใครให้อภัย ไม่มีใครมองเขาเหมือนเดิมอีกต่อไป เจ้าสาวที่เคยยืนเคียงข้าง ถอดแหวนออกจากนิ้วแล้ววางลงบนโต๊ะ เธอหันหลังเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา ท่ามกลางเสียงตะโกนประณามที่ยังคงดังต่อเนื่อง อดีตภรรยาพาลูกทั้งห้าเดินออกจากห้อง ก้าวของเธอมั่นคง ในขณะที่เศรษฐียังคงนั่งจมอยู่กับความพ่ายแพ้และความว่างเปล่า ประตูใหญ่ปิดลงช้าๆ เสียงโห่ร้องค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความเงียบงันที่บาดลึก เศรษฐีหันมองรอบตัว เก้าอี้ว่างเปล่าแก้วไวน์แตกกระจาย แสงไฟระยิบระยับที่เคยสวยงาม บัดนี้สะท้อนเพียงเงาร่างที่โดดเดี่ยวและไร้ค่า และในห้วงเงียบงันนั้น เขารู้ว่านี่คือการลงโทษที่แท้จริง การสูญเสียทุกสิ่งต่อหน้าต่อตา โดยไม่มีวันได้กลับคืน